สวัสดีค่ะหนูพิกซี่
สวัสดีครับ ผมพอซัมพิกซี่พอซัม
พิกซี่พอซัม ตดเหรอ ไม่ได้ตด
ไม่ใช่โดน
ไม่ค่ะ ไปดูตรงนี้
ตกลงชื่อช่องอะไรพริกพอส
พิกซี่พอซัม
พิกซี่พอซัม
ชื่อ
ยาวไปปะ
ไม่ยาวแต่ว่ามันเหมือนคล้องจองกันอะ
ลองพูดคำว่า Prigsy Possum ให้มันเป็นสไตล์ของเราสองคนพร้อมกัน <laughs>
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งหนูซ้อมพูดคำนี้อยู่แบบว่า จะเปิดตัวยังไงดีแต่หนูก็คิดว่าน่าจะได้แหละ
อ่า
ยังไง
อ่าลองสมมติ
เขาจะพูดก่อนใคร
สมมติ
สมมติ
พูดก่อนพี่ดิชื่อพี่ก่อนนะอ่ะก็ได้งั้นต้องสวัสดีกันก่อนวะ
อ่าลอง
ลองดูเอาที่หนูฝึกกันมา
สวัสดีค่ะหนูพิกซี่
พอซัม
พิกซี่พอสซัม
ก็คือจะเอาประโยคแบบนี้ใช่ไหม
ได้ เอาอย่างนี้ใช่ไหม
แต่เพราะมันไม่ค่อยพูดอะคือตอนนั้นตอนที่ไม่มีใครไม่มีกล้อง
อ่าเข้าใจ
ตอนที่ซ้อมกันอะอันเนี้ยพอพูดได้แบบว่า
แล้ว ลองพูดแล้วเดี๋ยวพี่บอยลองฟังอยู่ข้างนอก ให้เว
ให้เวลา
ตาย
ลา10 วิ
โอ้โห
ลองแกล้งพูดกับตัวหน้ากล้องแล้วเดี๋ยว
วันนี้โด
พอได้แล้วเดี๋ยวพี่บอย
นกดดันอยู่ในห้อง สรุปพูดสลับกัน
ได้
แต่พี่พูดสวัสดีพอต้องพูดว่า สมมติพี่พูดสวัสดีพอต้องแล้วพี่ก็พูดชื่ออะสมมตินะอะซ้อมทำไมปึ๊บ สวัสดีค่ะหนูพิกซี่
สวัสดีครับ พอซัมพิกซี่พอซัม
อย่างนี้นะ
อ๋อ
<laughs> มันหมั่นเขี้ยวอ่ะ
เขี้ยวอะไร
ได้ยัง
ได้แล้ว
พร้อมยัง นี่มองนี่มองนี่ 5 4 3 2
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูพิกซี่
ผมพอซัมพิกซี่พอซัม
แน่น้องพอสมองอะไรตรงนั้นเอาใหม่
มองนี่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 
อ่า
หนูมองได้แต่เมื่อกี้พอแขนอย่างนี้
ปึ๊บแล้วตลง
หนูมองนี่ เชียบ5 4 3 2เริ่ม
สวัสดีค่ะหนูพิกซี่
สวัสดีครับ ผมพอซัมพิกซี่พอซัม
มา5 4 3 2
สวัสดีค่ะหนูพิกซี่
สวัสดีครับ ผมพอซัมพิกซี่พอซัม
ดีขึ้น
ดีดีดี
ก็คิดว่าจะทำเป็น
นี่
รีวิวของเล่น เล่นเกม
แล้วก็เล่นออกกำลังกาย
เล่น
อะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่เล่นอะไรข้างนอก
ทำไมเขี่ย
เขินเขิน
ชอบ
โอเค5 4 3 2 action
วัน
<laughs> วันนี้อะไร
วันพรุ่งนี้แล้วล่ะดูท่า
วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้
เอามาเอามาเอามา5 4 3 2
ก็ช่องของเราจะทำเป็นเกี่ยวกับรีวิวของเล่น
จำเป็น รีวิวของเล่นรีวิวเกมแล้วก็รีวิวเล่นออกกำลังกาย
รีวิวเล่นออกกำลังกาย
Surfboard surfboard
เหมือนแบบว่าสมมติหนูมี surf อันใหม่ก็แบบว่าวันนี้เราจะมารีวิว surf ที่เอาไว้สำหรับออกไปกำลังกายอ่ะก็อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ได้
มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งที่หนูตอนนั้นดูแล้วก็หยุดสักพักแบบยาวๆแล้วก็มาดูใหม่เพราะว่าหนูอยากดูของเล่นหนึ่งที่หนูชอบดูแล้วก็อยากได้หนูอยากได้เหมือนแบบว่าเป็นแพ็คแล้วก็เอามาแกะให้เพื่อนๆดูแบบว่า
พัน
พันเลยเหรอ
แกะสุ่มไม่รู้หนูยังไม่รู้หนูไม่เคยรู้แต่มันมีอยู่ร้านหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นร้านของยูทูบเบอร์
อ่า
เขาก็เปิดร้านของตัวเองด้วย <laughs> สยองวะสยองวะ
แล้วอย่างพี่พีกอะเขามีนู่นนี่นี่ชอบนี่นอกจากเกมมีอะไรอีกมั่งเนี่ย
<laughs> เนี่ยเหรอ
ฮะ
เล่นเล่นเซิร์ฟ
อ๋อเซิร์ฟมันเก่งกว่าหนูนะบางทีจักรยานตอนนั้นหนูยังเด็กพอเด็กกว่าเล่นได้ละพอเล่นได้ละจักรยานยังเล่นไม่ได้
ผู้ชายไงใช่ไหม
แนว extreme เหรอ
Extreme ก็ช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวของเล่นรีวิว เกมการเล่นเกมใช่ไหม
รีวิวของออกกำลังกาย
ออกกำลังกายออกไปเล่นกับเพื่อน ถูกต้องไหม
อือฮึ
สุดยอด